กดสนับสนุนช่องช็อกบอลด้วยการกดสมัคร Membership และ Super Thanks ได้นะครับ หรือง่ายกว่านั้นสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปได้อีกเช่นกัน ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ และไปดูคลิปกันเลย เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องช็อกบอลกับเกม Roblox Map The Forge นะครับคลิปนี้เราจะมาทำเกราะกันอีกแล้วนะครับ เป็นเกราะเรืองแสงนะครับ ซึ่งไปดูมาแล้วมันสวยมาก บอกเลยมันสวยมากนะครับ ผมเตรียมของมาไว้สำหรับสำหรับเอ่อส่วนหัวส่วนตัวแล้วก็ส่วนขาแล้ว แต่ว่าถ้ามันหลุด rate เหมือนคลิปเกราะเอ่อเทพเงาเนี่ย ก็ <laughs> ก็ต้องฟาร์มกันต่อไปอ่ะ คือผมไม่อยากมันค้างคาไง มันต้องเท่ไว้ก่อนเว้ยโอเค ออกยากมากอันเนี้ย เดี๋ยวเช็คก่อน ไม่รู้ว่ามันคือส่วนไหน light light ใส่เก้านะครับ ตาใส่แปด แล้วก็สีม่วงเนี่ยมันคืออะไรช่างมันเถอะ ใส่แปดนะครับ แล้วก็ใส่แมกมาไปอีกหนึ่งก้อนนะครับ นี่ อ๋อ นี่คือส่วนหัว โอเค ขอแค่ออกหมวกอัศวินมืด คูณ สี่จุดศูนย์เก้า ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับ แล้วเราไปดูเซตนี้กัน คือมันจะเรืองแสงในที่มืด จะได้ไม่ต้องแบบว่าพึ่งตะเกียง อย่าหลุด rate ก็พอ ผมขี้เกียจไปฟาร์มใหม่ มันออกยากอ่ะ ไอ้ light light อ่ะ อย่างอื่นออกง่าย แต่ light light ออกยากนะครับ ออกยากสุดๆเลยในระดับ Legendary นะ ยังไงหมวกใหญ่ไหม โอ้โห หมวกเล็ก โอ้ จบแล้ว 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 กูต้องฟาร์มเพิ่มสินะ โอ้โหทำไมหมวกมันยาก ยากตลอดเลยอะแต่มันสวยนะ เอาจริงมันสวยเนี่ยดูดิ มันเหมือนเพชรเลยนะ เห็นปะเหมือนเพชรเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยลองใส่แล้วกันนะครับ คือไม่ใช้แน่นอนอะมันแค่ เก้าสิบเจ็ด defense เอง แต่ราคาดี ต่อไปน่าจะเป็นส่วนเกราะนะครับ เพราะว่าอันนี้ใช้ถึง สิบสอง เลยทีเดียว สิบสอง ตาเก้านะครับ ตาเก้า แล้วก็สีม่วง เอ่อ สีม่วงเก้า แล้วก็จะมีไฟ light อีกเก้านะครับ ก็คือผมตามเขาเลยนะ ตัวคูณ สี่จุดหนึ่งแปด จัดไป ออกเกราะผ้าคลุมนะครับ เกราะธรรมดาไม่เอา อย่าหลุด rate เลยขอร้อง มันก็ไม่หลุด rate หรอก แต่มันออกอย่างนี้เฉย ฮึบฮึบฮึบเร็ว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  เอาดีๆนะ ต้องใหญ่ๆเท่านั้น โอ้โห จบแล้ว จบแล้ว มันจบแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้กูยาวเยอะปะเนี่ย แม่งเอ้ย ทำไม ทำไมวะ ท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าผมไม่ยอมอ่ะ ผมจะต้องไปทำให้ได้ และคลิปนี้จะลงตอนไหนเนี่ย คลิปนี้จะได้ลงตอนไหน จะลงวันไหนก่อน คือกว่าผมจะหาไลท์ๆมาได้คือมันนานมากเลยนะ บอกตรง def เท่าไหร่ ร้อยสามสิบหก อันนี้ใส่ได้ครับผม ต่อไปส่วนขานะครับ light light ใช้สิบ ตาใช้เก้าเหมือนเดิม ไม่เป็นไร ถือว่าย่อยกระเป๋าไปด้วยแล้วกัน <laughs> โอ้ย อย่างเซ็งอันนี้ใช้เก้าครับ คูณ สี่จุดหนึ่งหก นะครับ เอาเดี๋ยว ทำไมเป็นเงี้ย แต่ที่ดูมันใส่เก้าจริงนะ ผมใส่แค่นี้แล้วกันนะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าถอดมันเพิ่มวะ เฮ้ย ถอดมันเพิ่มวะ แต่ตัวคูณมันจะน้อยลงอะดิ ผมอยากให้ตัวคูณมันเยอะ สี่แล้วกัน ไป ขอดีๆ ยังไงก็ต้องฟาร์มใหม่อะ บอกเลยว่าคลิปนี้ ผมตัดยับแน่ น่าจะได้ลงวันที่ไม่เก้าก็สิบอะ ต้องใช้สามสิบเอ็ดชิ้นในหนึ่งเซตอะ โอเค เอาเป็น ทีนี้มึงออกเกาะใหญ่และส่วนขาไม่มี โหแล้วตัวคูณแค่นี้ defense มัน จะน้อยปะเนี่ย เท่าไหร่ครับ อุ้ย โอ้โห อุ้ย มาก มากที่สุด มากที่สุดตั้งแต่เคยทำเกาะมา เดี๋ยวเดี๋ยวเกาะอันเก่าที่ใช้นี่คือหนึ่งร้อยห้าสิบ มาผมฟาร์มไลท์ๆครบสิบชิ้นแล้วนะครับ ก็ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของคืนนี้แล้วกันนะครับ คือตีสามแล้วนะครับ ฟาร์มจนตีสามอีกแล้วนะครับ นอนตีสามมาสามวันติด แต่วันเนี้ยตีสามแล้วยังนอนไม่ได้ เดี๋ยวต้องดูบอลต่ออีกรอบตีสามเนี่ยกว่าจะนอนก็น่าจะตีสี่เกือบตีห้านะครับ เดี๋ยวค่อยไปต่อกันตอนเช้าไม่ไหวแล้วจริงๆท่านผู้ชมนะครับ ผมฟาร์มจนปวดตาหมดแล้ว เปอร์เซ็นต์ออกเกาะส่วนขามีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าออกมันก็อาจจะได้ defense เยอะมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ผมเลยเอาออกนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยเกินอ่ะ ผมอยากได้เลย นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันเท่าไหร่วะ อ่ะ สี่สิบเก้า นะครับ เอาแบบนี้แทนแล้วกันเนาะนะครับ ให้มันได้ขาไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าอยากจะตีใหม่ให้ได้ defense เยอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ไป ลุย ดูจนถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ คนดูอาจจะดูคลิป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นาทีนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยนั่งมานานมาก นานมากนะครับ กว่าจะได้มาขนาดนี้คือมันจะลำบากทุกคลิปเลยเลยไงวะ ใช่ไหมเนี่ย โอเค จะได้เหลืออย่างเดียวครับท่านผู้ชม แช่ลงไป มันเหมือนแบบเป็นเกาะน้ำแข็งมากกว่าเพชร หรือว่าเพชรวะ เออช่างมันเถอะ แปดสิบเจ็ด โอ้โห เปอร์เซ็นต์น้อย โอ้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เช้าแล้วนะครับ มาต่อกันสำหรับเกราะส่วนหัวนะครับผม ก็ เก้า แปด แปด หนึ่ง นะครับ เปอร์เซ็นต์บวกที่จะออกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวคูณ สี่จุดศูนย์เก้า แต่ว่าถ้าเอาแร่ตาออกเนี่ย มันก็จะกลายเป็น สี่จุดหนึ่ง ก็ดูดีกว่านะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็ยังอยู่เท่าเดิมด้วย เพราะฉะนั้นผมจะเอาแค่นี้แล้วกัน ลงเบ้า เซต ปึ๊บ เฮ้ย เหมือนเกาะส่วนขาเลยวะ โอเค <laughs> นึกว่าเกาะส่วนขา เห็นมันดูยาว สมบูรณ์แบบ แต่ผมยังไม่จบแค่นี้นะครับ ผมจะไปฟาร์มต่อ เพื่อที่จะเอามาทำในส่วนของอาวุธด้วย เพราะว่าคลิปนี้ก็ไม่ลงวันนี้นะครับ น่าจะได้ลงวันที่ เก้า ร้อยสี่สิบแปด โอเค มาต่อกันนะครับ ไปฟาร์มมาเสร็จแล้วหมัดนั่นเองนะครับ ที่จริงคิดว่าจะใช้ทีเดียวแปดอันเอาไปเลย แต่ว่าหมัดต้องมีแมกมาต้องมีระเบิดว่ะ แล้วก็ใส่ตามาลูกหนึ่งนะครับ คูณ สี่จุดหกสอง ไป โอกาสออกหมัดเยอะ แต่จะออกไหมอีกเรื่องหนึ่ง เซตเรื่องแสงอยากได้หมัดใหญ่ขอหมัดใหญ่ ออกให้ผมเถอะสักครั้ง ชอบหมัดเล็กมากกว่าจริงที่ว่ามันตีเร็วแต่ว่าออกหมัด ฮะ What เอากำ คือกำลังสตันอยู่ อุ้ย นี่มันดูสวยดีนะ อุ้ย อาวุธที่มันทำด้วยอันนี้มัน อุ้ย ชี้ดูสวยมาก มาครบแล้ว กว่าจะครบแต่ละอย่าง หกสิบห้า ยี่สิบสี่ สิบ อ่ะ ถ้ามึงจะออก ยี่สิบสี่ อีกเดี๋ยว เดี๋ยวกูก็ต้องไปฟาร์มต่อ <laughs> ออกเถอะกูปวดตาแล้ว ได้ไม่ได้ โอ้โห หมัดเล็ก จบแล้ว damage เจ็ดสิบ ไหนลองใส่ครบเซตดูดิ นี่ ครบเซตโอ้ยถ้าเป็นหมัดอีกแบบนะ โคตรเท่ โคตรเท่นะ ถ้าเป็นหมัดอีกแบบนึงอะเสียดายแต่ว่าหมัดนี้ผมจะเก็บไว้นะครับ เท่ปะ เป็นเกราะที่สวยที่สุดสำหรับผมในตอนนี้ตั้งแต่ที่ทำมานะครับ มันจะมีเกราะใสที่ว่าจะทำอีกแล้วก็เกราะ dark เกราะไฟ มีโตผมก็ตีบวกแล้วนะ หมดเงินเยอะมาก เอาแค่บวกหก เร็วๆ โอเค ใส่ rune สามน่าจะยากขอเก็บเงินให้เยอะกว่านี้ก่อนแล้วกัน ผมอยากใส่ตีเร็วว่ะ แต่ว่ามีแค่เก้าอาใส่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยหาใหม่ ระเบิดบวกตีเร็วเก้ากับแปด มีแค่นั้นแหละนะครับ ไหนลองดิ ได้อยู่มั้ง เกราะส่วนอก สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ หลังจากอัพมาแล้ว เกราะส่วนขา สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เกราะส่วนหัว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็หมัดนะครับ damage ที่อัพไปเป็น เก้าสิบเอ็ด มีตัวนี้ เก้าสิบ เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญคือวิ่งไวมากดู วิ่งไวจัด บับบับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นเงา จะไวกว่านี้ เพราะว่าเงาเนี่ยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการเคลื่อนไหวนะครับ ตาแดงแล้วแม่งเท่ว่ะ โคตรไวดูท่านผู้ชม ดูดิ วิ่งเร็วจัด มาดิ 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 ลองทะลวง โตเคียวกันเลย แพรรี่ แพรรี่ อุ้ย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  อุ้ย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 แป๊บเดียว เกือบแตก ขอลองยืนรับ damage สักแป๊บได้ปะวะ คือเกาะเนี้ยมันสะท้อนไม่แรงเท่าเกาะ เอ่อ เกาะสีม่วงนะครับ กูเจอโปรอีกแล้ว อ่ะ ตีดิ ไอตัวนี้ก็ตีแรงอยู่นะ สะท้อนเบามากเห็นปะ ขนาดเป็นแค่ผีเนี่ย ผีตัวเล็ก สะท้อนเบาจัด แต่ถ้าไปตัวขวานตัวเคียว รับการโจมตีไม่ไหวแน่นอน คือยืนได้แต่แป๊บเดียวต้องหนีนะครับ อยู่นานไม่ได้ แต่ว่าถ้าลองสู้ ได้อยู่นะ ถ้าลองสู้อะ โอ้โห parry parry ตาย ต่อไปเป็นมีดโต้นะครับ ติดไฟด้วยนะครับ เพราะว่าใส่รูนไฟไป มันก็เท่นะ เอาจริงๆ เห็นปะนะครับ เท่ดี ปับปับปับโอ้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  stun stun โอ้โห แวบเดียวจะตายให้ได้เลย แวบเดียวจะตายให้ได้ท่านผู้ชม บับบับบับ อันนี้ก็ใส่รูนตีเร็วเหมือนกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดน stun เอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดน stun อื้ออื้อถึงมันจะสะท้อนน้อยแต่ว่าข้อดีคือมันวิ่งเร็วไง นะครับ มันก็ได้อยู่แหละ ถ้ามันวิ่งไวอ่ะ นี่ moonwalk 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 เหรอวิ่งไวเว้ย ตอนถอดชุดเกราะไม่ใช่ ตอนทำให้ชุดเกราะล่องหนแบบซองจินอูอ่ะ แบบใส่ใส่อยู่แต่ว่าชุดเกราะล่องหนสว่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูออร่าโคตรสว่างไง แต่เสื้อกูลายคิตตี้นะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกาะอะไรก็รอติดตามกันนะครับผม บ๊ายบาย